ลดโหด สิบสอง รุ่นฮิตถูกยิ่งกว่า clearance sale แต่ละรุ่นเหลือน้อยมากๆนะคะ ต้องไวหมดแล้วหมดเลยไม่มีผลิตเพิ่มอ่ะ สิบสอง รุ่นตรงนี้นะคะ ลดโหดยิ่งกว่า clearance ใครว่า clearance ลดเยอะแล้ว รุ่นวันนี้ลดเยอะกว่านะคะ Classic แปดสิบห้า ค่ะ สิบเจ็ด ช่องการใช้งานนะคะ ลดโหดมากๆ ลดไปมากกว่า หนึ่งพัน อะ มาดูกัน ด้านหน้าตรงนี้จะมีกระเป๋า มันจะเป็นปุ๊กปิ๊กที่ใหญ่กว่าปกติ เก็บของจุกจิกได้นะคะ ด้านหน้ามีกระเป๋าช่องล้วงตรงนี้เนาะ ช่องล้วงนี่ว่าใส่โทรศัพท์ดีมาก มันหยิบง่ายอะ่ะ แล้วก็ด้านหลังมีช่องซิปนะคะ ช่องซิป safety เปิดมามีช่องใส่คีย์การ์ดให้ค่ะ ช่องใส่บัตร เวลาเดินทาง เวลาแบบว่า ต้องการความรวดเร็ว ซิปตรงกลางนะคะ ช่องใหญ่ ใบนี้ใหญ่จุใจใส่เอกสาร เอ สี่ ได้นะคะ ลูกค้าที่ทำงานราชการทำงานเป็นครู น้องๆนักศึกษาสามารถใช้รุ่นนี้ได้เช่นกันนะคะ รุ่นนี้ความพิเศษเขาคือมีซิป safety สองช่อง เดี๋ยวขอปิดให้ดูก่อน detail น้องจัดเต็มค่ะ เปิดมาตรงนี้เป็นช่องซิป safety ช่องล้วงอเนกประสงค์สองช่อง และช่องเสียบปากกาสองช่อง หมุนมาฝั่งนี้เป็นช่องซิป safety ฟังก์ชันต่างกันนะคะ จะเป็นช่อง cosmetic ค่ะ เก็บลิปสติกไปเลยสี่ช่องจุกๆ และช่องล้วงอเนกประสงค์พื้นที่ตรงกลาง กว้างๆ ฟังก์ชันสองช่องสองฝั่งแตกต่างกันนะคะ เพื่อแบ่งประเภทการใช้งาน แต่เราให้พื้นที่ตรงกลางกว้างๆเผื่อลูกค้าใส่แล็ปท็อป สิบสาม นิ้ว สิบสี่ นิ้วนะคะ iPad ราคาลดจาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วมี สาม สีก็คือสีน้ำตาล Dark Brown Arctic Ocean สีนี้ และ Almond Milk มาถัดมาค่ะ รุ่นที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ใกล้แล้ว Classic สามสิบ ค่ะ โทษกลับมาอีกแล้ว สวยงาม ใครไม่จัดรุ่นนี้เสียดายมากๆนะคะ อันนี้คือรุ่นที่นิ้งเชียร์มากๆ ยี่สิบ ช่องการใช้งาน ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Hobo Bag รุ่นนี้ทรงนี้เขาเรียกว่าทรง hobo เป็นทรงแบบเขาเรียกเป็นทรงอ่าทรงมาตรฐานนะคะ ที่หลาย ๆ ยี่ห้อก็มี hobo เป็นของตัวเอง แต่นี่คือ hobo ของเราค่ะ hobo ของเราเบา สามร้อยเก้าสิบ กรัม มีช่องจัดเก็บ ยี่สิบ ช่องการใช้งานและสายสะพายนุ่มบาง มาดูกันนะคะ ตรงนี้ด้านหน้าเปิดซิปมานะคะอ่ะช่องโล่ง ๆ ใช้งานง่าย ๆ นะคะ แล้วก็ช่องหลักตรงกลางนะคะอ่ะมีสายยาว cross body ให้ไปอีก แน่นอน Hadara ปรับการสะพายได้อยู่แล้ว รุ่นนี้สะพายเป็น cross ก็สวยนะคะ แล้วก็โอ้ช่องด้านในเนี่ยจะเต็มมาก นี่ ช่องใส่ลิปสติก ช่องล้วงอเนกประสงค์ ช่องซิป safety หมุนมาฝั่งนี้ ช่องล้วงอเนกประสงค์สองช่อง ช่องเสียบปากกา และฐานตรงกลางกว้างๆแบบนี้ เป็น tote ที่ถูกต้อง เป็น hobo ที่ถูกต้อง ด้านหลังมีซิปอีกนะคะ เปิดมา นี่ใช้แทน wallet ได้เลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราใส่แบงค์ได้ ใส่แบงค์พับครึ่ง ใส่บัตร ตรงนี้ใส่เหรียญ โยนเหรียญลงไปเลย แล้วตรงนี้ก็ใส่โทรศัพท์มือถือ ช่องเหลือในเหลือสะพายสบายและที่สำคัญสวยมาก รุ่นนี้มี สาม สีนะคะ ราคาเปิดตัวน้อง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ วันนี้ลดเหลือ หนึ่งพั ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น Classic สามสิบ มาถึงรุ่นสุดท้ายกันแล้ว Classic สามอ๋อสี Almond Milk Smock Gray และ Dark Brown นะคะ รุ่นสุดท้ายนี้คือ Classic สาม นะคะ เป็นการรีเมคมาจาก Chapter ห้าสิบห้า รุ่นโปรดของนิ้งเองนะคะ และเหลือแค่สีเดียวสีสุดท้ายค่ะ น้อยจริงอะไรจริง ยี่สิบเอ็ด ช่องการใช้งาน ใครถูกโฉลกกับสีม่วง สีม่วงนำโชค สีม่วงเป็นสีดึงดูดทรัพย์นะคะ หรือเป็นคนชอบสีม่วง หากระเป๋าสีม่วงใช้ยาก เรามีมาให้แล้วในรุ่นนี้ Classic Number three ยี่สิบเอ็ด ช่องการใช้งานนะคะ ลดไปเกือบ หนึ่งพัน บาทนะคะ ให้ดูช่องก่อนว่าทำไมน้องดี ทรงน้องคุณนายมาก ถือคุณนายแต่งตัวโทนสีชมพูก็เข้า แต่งตัวโทนสีดำก็ได้นะคะ น้องก็ดูเท่ดูสวยดูเป็นแบบสีม่วงที่มีมิติดึงดูดนะคะอ่ะมาค่ะ ดูช่องนะ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นช่องกระดุมรวมตอนตอนนิ้งใช้รุ่นเนี้ย ตรงนี้นิ้งใส่ทิชชู่มันหยิบใช้ง่ายมากเลยอ่ะถัดมาด้านหน้านะคะ ตรงนี้เปิดมาจะเป็นช่อง wallet นะคะ ช่องใส่บัตรนะคะ ช่องใส่แบงค์ ตรงกลางใส่สมุดบัญชีได้เป็นช่องการเงินไปเลยนะคะ ถัดมานะคะ ช่องหลักตรงกลาง มีสายยาว cross ให้นะคะ รุ่นนี้ cross ได้ นี่ มีสายยาว cross body ให้นะคะ อ่ะฝากหน่อย แล้วก็ช่องด้านในใช้งานง่ายๆค่ะ มีช่อง zip safety ให้ มีช่องใส่ลิปให้สี่แท่งนะคะ ใส่ลิปสติกยาดมยาหยอดตา ช่องใส่ตลับแป้งหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งใส่ยา ใส่สายชาร์จ ใส่ power bank พื้นที่ตรงกลางโล่งๆกว้างๆ พร้อมใส่ของกุญแจ ฟังก์ชันคือครบนะคะ และยังมีซิปด้านหลังตรงนี้ด้วยไว้ให้เราใส่เศษเหรียญเศษตังค์หรือโทรศัพท์มือถือนะคะ หรือถ้าใครใส่โทรศัพท์มือถือตรงนี้ไม่ได้ใส่ช่องหลักก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือรุ่น Classic Number three นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ช่องการใช้งานเหลือแค่หนึ่งสีสี Purple Pansy ราคาลดจาก สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ จบแล้วนะคะ สิบสอง รุ่นที่ลดโหดยิ่งกว่า clearance บอกเลยลูกค้าจะหาราคาถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นการปิดจบ clearance sale ของเราแล้ว เราเหลือแค่ เก้า วันสุดท้าย